ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเราให้หมดนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่นให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินอากาศฟ้าอากาศจะอบอ้าวแค่ไหนก็ช่างมัน เดี๋ยวเราไปหาความเย็นภายในตัว แล้วก็ปล่อยวางหมดเลย ฝึกเอาไว้นะลูกนะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง เราต้องพร้อมเสมอ สำหรับในการเดินทางไกล ไปสู่เทวโลก ซึ่งมันจะเกิดขึ้นใน ทุกดินอากาศฟ้า เพราะฉะนั้นจะให้อะไรมาเป็นอุปสรรค ของ การทำงานที่แท้จริงทางใจ แล้วก็ปลดปล่อยวาง ทำใจให้สบายสบาย นึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมา ใจจะได้ชุ่มเย็น บุญที่ กระทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วน แม้กาลเวลาจะผ่านไปแล้ว เราลืมไปแล้ว แต่ใจน่ะเป็นธาตุสำเร็จเราสามารถตรึกระลึกได้ เพราะความจริงบุญนั้นก็ยังอยู่ในตัวนั่นแหละในตัวของเรา เมื่อเรานึกถึงบุญ ที่เราทำผ่านมา ในทุกบุญ ใจของเราจะไปจรดกับ กระแสทานแห่งบุญนั้น แล้วเราก็นึกเนื่องมาถึงวันนี้เลย ซึ่งเป็นบุญล่าสุด ที่เราได้ทำไปแล้วนะ ให้มารวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด เป็นดวงบุญใสๆ ใส เหมือนกับเพชร ที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ ให้ใจของเรามานึกอยู่ตรงนี้ จะได้ดับกระหายและก็คลายร้อนได้ใจมันจะชุ่มๆเย็นๆอยู่ภายใน อากาศจะอบอ้าวแค่ไหนก็ไม่เป็นอุปสรรค ต่อการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถ้าเราเริ่มหยุดใจอยู่กับ ดวงบุญภายใน ที่เราได้ทำผ่านมา ให้ฝึกอย่างนี้ ติดจนเป็นอุปนิสัยนะลูกนะ แล้วการ เจริญสมาธิภาวนาจะง่าย จะไม่ยากดังที่เราเข้าใจกัน ถ้าใจมันชุ่มชื่นเบิกบานสบายใจมันจะใสใส ดวงบุญภายในก็จะปรากฏขึ้นอย่างง่ายๆ เริ่มต้นบางคนก็อาจจะ ชัดเจนไม่มากก็ไม่เป็นไร แค่เพียงเราทำความรู้สึกว่ามีดวงบุญอยู่ภายในกลางท้อง ร่างกายฐานที่เจ็ดของเรา แค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว แล้ว จากณจุดตรงนี้แหละ ใจก็จะค่อยๆดื่มด่ำลงไป หยุดนิ่งเข้าไปเรื่อยๆจากที่ เป็นเพียงความรู้สึกว่ามี มันก็จะค่อยๆกลายเป็นว่ามีจริงๆเพราะจะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นทีละเล็กทีละน้อย เหมือนของที่มีแล้วแต่อยู่ในที่มืด เมื่อ ค่อยๆเลื่อนออกมาสู่ในที่สลัว แม้เรายืนอยู่ที่ไกลก็พอมองเห็นได้ แต่ยิ่งลากของนั้นดึงออกมา จากที่สลัวมันก็จะค่อยๆมาอยู่ที่สางๆเหมือนฟ้าสางๆตอนตีห้า ในฤดูร้อนน่ะ พอเราค่อยๆดึงออกมาอีกมันจะค่อยๆ มาสู่ที่แจ้งขึ้น แล้วก็แจ้งขึ้นมาเรื่อยกระทั่งแจ่มแจ้ง เห็นชัดเจนทีเดียว ดวงบุญก็เช่นเดียวกันมีอยู่แล้วในตัว แต่ว่า เราไม่ได้ให้โอกาสตัวเราเองนะ มาเอาใจใส่ หยุดนิ่งอยู่ภายในตรงนี้ จึงถูกความมืดของใจเนี่ยบดบังอยู่ แต่ถ้าหากเรานิ่งๆทำใจนิ่งๆเมื่อเรายืนอยู่ในห้องมืด สายตาเราก็จะคุ้นกับความมืด ในห้องนั้น แล้วก็ พอที่จะมองเห็นช่องทาง ว่าของมันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ประตูหน้าต่างตรงนั้นตรงนี้ ดวงธรรมนี่ก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราทำใจนิ่งๆเป็นมิตรกับความมืดที่อยู่ภายใน และเดี๋ยว ความมืดนั้นก็จะค่อยๆคลายตัวออกไป และดวงบุญก็จะค่อยๆได้โอกาส เปล่ง แสงสว่างขึ้นมา มันก็จะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น และถ้าเราไม่ประมาท ในการที่จะหยุดใจเอาไว้ตรงนี้ ไม่เคลื่อนไม่เคลื่อนย้ายใจไปที่อื่น เพราะเราเห็นความสำคัญ ให้ความสำคัญกับการหยุดนิ่งมากๆเอาใจใส่ ฝึกฝนไปทุกอิริยาบถ ไม่ช้าใจก็จะหยุดนิ่งได้อย่างสมบูรณ์ ถูกส่วนไปเอง และมันก็จะแจ่มแจ้งขึ้นมาเป็นดวงใสใส ใส บริสุทธิ์ทีเดียว ปรากฏเกิดขึ้นมา มาพร้อมกับความสุขที่ยิ่งใหญ่ ที่ไม่มีความสุขใดมาเทียบได้ แตกต่างจากที่เราเคยเจอ จนกระทั่งเราไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าอะไร ว่าสุขขนาดไหน ก็จะมาพร้อมกับดวงสว่าง เป็นรางวัลสำหรับ ที่เราได้ประกอบความเพียร ให้ความสำคัญกับการฝึกใจให้หยุดนิ่ง ซึ่งเป็นงานที่แท้จริงของชีวิตในสังสารวัฏ มาเกิดแต่ละครั้งก็เพื่อการนี้แหละ แล้วมันก็จะชัดใส แจ่มกระจ่าง อยู่ที่กลางกายของเรา เมื่อดวงธรรมมาปรากฏอยู่ในกลางกาย เราจะอยู่ตามลำพังก็ไม่เหงา มีความสุข ไม่คิดที่จะไปที่ไหนด้านนอก แต่อยากจะมุ่งเข้าไปสู่ด้านภายใน อยากจะเดินทางเข้าไปสู่ภายใน เพราะดูเหมือนมีอีกหลายสิ่ง ที่ ทำให้เรากระตือรือร้นอยากจะศึกษาเรียนรู้เพิ่มขึ้น จากจุดเริ่มต้นที่ เข้าถึงดวงใสๆที่มากับพร้อมกับความสุขนั่นแหละ ใจจะหยุดนิ่งไปเรื่อยๆความบริสุทธิ์ของใจก็จะปรากฏ ใจมันจะเกลี้ยงเกลา อย่างที่เราไม่เคย มีความรู้สึกอย่างนี้มาก่อน และเราก็ จะเปรียบเทียบได้ว่า ความบริสุทธิ์ของใจเนี่ย ให้ความสุขอย่างยิ่ง ยิ่งกว่าความไม่บริสุทธิ์ของใจ ความบริสุทธิ์นี้ความสุขนี้ ก็จะดึงดูดให้เราเข้าไปสู่ภายใน ในกลางดวงใสๆและดวงนั้นก็จะขยายออกไป มีดวงใหม่เกิดขึ้นตรงกลางดวงเก่า เหมือนเราเข้าไปอีกมิติหนึ่ง ซึ่งมีดวงสว่างกว่าบริสุทธิ์กว่า รอคอยเราอยู่ และยิ่งเข้าไปความสุขก็เพิ่มพูน ความบริสุทธิ์ก็เพิ่มพูน ความเข้าใจอะไรต่างๆก็เพิ่มพูนขึ้นมากขึ้น ไปตามลำดับเลย เดี๋ยวก็เข้าถึงดวงศีลดวงสมาธิ ดวงปัญญาดวงวิมุตติ ดวงวิมุตติญาณทัศนะ หกดวงเป็นหนึ่งชุด ซึ่งเป็นดวงธรรมที่จะกลั่นกายวาจาใจเราให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ ทำให้เราหลุดจากกายหยาบ และเชื่อมไปติดกับกายมนุษย์ละเอียดข้างใน ซึ่งเราไม่เคย รู้จักมาก่อนเลย ว่ามีอยู่ภายใน หรือเคยได้ยินได้ฟัง แต่ดูเหมือนว่าจะรู้ แต่ความจริงยังไม่รู้ กระทั่งมาเข้าถึงนี่แหละ จึงแจ่มแจ้งขึ้น แล้วก็หายสงสัยว่ามีอยู่จริง ความหายสงสัยนี่ทำให้เราเกิดปิติสุขเบิกบานภาคภูมิใจ ว่าคนอย่างเรานี่ สามารถเข้าถึงกายมนุษย์ละเอียดได้ ถอดกายออกมาได้ เหมือนดึง ไส้หยับล่องออกจากกัน หรือเหมือนชักดาบออกจากฝักอย่างนั้น เวลาเคลื่อนมาอยู่ในกายข้างในได้ ความรู้ก็จะแจ่มแจ้งขึ้นอีกระดับหนึ่ง ว่ากายภายนอกที่เคยคิดว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา แท้จริงเหมือนเสื้อผ้า เหมือนบ้านเรือนที่อาศัยอยู่ชั่วคราว ความรู้สึกผูกพันยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราหรือของของเราก็จะคลายตัว สิ่งที่เนื่องโดยกายมนุษย์หยาบจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ก็จะพลอยถูกคลายตัวไปด้วย คลายความผูกพันไปด้วย การคลายความผูกพันจากสิ่งที่เคยยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวเราเป็นของของเรานั้น เป็นสุขอย่างยิ่ง ยิ่งกว่าเดิมขึ้นไปอีก และความรู้สึก อยากจะศึกษาเรียนรู้ก็เพิ่มขึ้น ไปเองเป็นอัตโนมัติ และใจก็จะถูกดึงดูดเข้าไปสู่ภายใน แบบเดิม แบบเดียว ก็จะเข้าถึงดวงธรรมในกลางกายมนุษย์ละเอียด ซึ่งมีลักษณะดวงกลมๆเหมือนกัน ต่างแต่ความบริสุทธิ์ขนาด ความใส ความสว่าง ที่เพิ่มพูนมากขึ้น มีปริมาณและคุณภาพแห่งความสุขบริสุทธิ์ มากขึ้น มีความรู้แจ้งเกิดขึ้น จากการเห็นแจ้ง ของปรากฏการณ์ ที่เกิดขึ้นภายใน เห็นไปตามลำดับอย่างนี้แหละ เดี๋ยวก็เข้าถึงกายทิพย์ กายรูปพรหม กายอรูปพรหม และในที่สุดก็เข้าถึงกายธรรมซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรัย พระพุทธศาสนาเนี่ยเริ่มต้นจากตรงนี้ ตรงเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถึงกายธรรมซึ่งเป็นตัวพุทธรัตนะ รัตนะแปลว่าแก้ว เป็นวัตถุที่มีคุณค่า จะใสใส พุทธะก็ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว รู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอด ในธรรมที่ผ่านมานะ และก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความรู้สึกว่าเป็นพระจะเกิดขึ้นเมื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว แม้เพศภายนอกจะเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม จะรู้สึก จิตวิญญาณของพระ ตอนที่ไปเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระรัตนตรัยในตัวนี่แหละ คำว่ามี รัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ก็ต่อเมื่อเข้าถึงตรงนี้ ส่วนที่เราสวดมนต์พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ นั่นเป็นเพียงขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง แต่ถ้าหากว่า มีพระธรรมกายปรากฏชัดใสแจ่มอยู่กลางกาย เป็นหนึ่งเดียวกันกับชีวิตจิตวิญญาณของเรา อย่างนี้ก็เรียกว่าเข้าถึงพระรัตนตรัย ในตัว หรือที่เราคุ้นกับคำว่า เข้าถึงไตรสรณคม ไตรกับแปลว่าสามสรณะที่พึ่งที่ระลึก คำว่านะก็แล่นไป รัตนะก็หมายถึงพุทธรัตนะธรรมรัตนะ สังฆรัตนะนี่แหละ ชาวพุทธที่แท้จริงจะเริ่มต้นที่ตรงนี้ เข้าถึงไตรสรณคม มีพระรัตนตรัยปรากฏชัดอยู่ตลอดเวลา จะหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน ก็จะเห็นชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลา จะเคลื่อนไหวกายภายนอกใน กิจกรรมใดก็ตาม แต่ภายในยังสงบนิ่งชัดใสแจ่มอยู่ตลอดเวลา อย่างนี้เรียกว่าเข้าถึงไตรสรณคม และความรู้สึก เคารพเลื่อมใส ในพระผู้มีพระภาคเจ้า ในคำสอนของพระองค์ท่าน และพระสาวก ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามท่าน ก็จะเกิดขึ้นจากใจอย่างแท้จริง มีความเคารพเลื่อมใสเทิดทูน เมื่อได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวอย่างนี้แหละ และสิ่งดีๆก็จะขยาย จากณตรงนี้ออกมาสู่ภายนอก ในขณะที่ใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน ไปเรื่อยๆเลย ก็ตั้งเข้าถึงกายธรรมโสดาปสกิทาคาพระอนาคามีพระอรหันต์ ก็จะไปตามลำดับ เมื่อเข้าไปถึงตรงนั้นแล้วการที่จะศึกษา วิชาสาม ซึ่งมีในเฉพาะพระพุทธศาสนาเท่านั้น ก็จะเริ่มต้นจากธรรมกายตรงนี้ พระธรรมกายมีธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ เห็นได้รอบตัว รู้ได้รอบตัว อย่างถูกต้องตรงไปตามความเป็นจริง เพราะนั้นคำว่าธรรมกายนี่จะเป็นสิ่งที่สำคัญนักทีเดียว ที่เราจะเอาไปพูดล้อเล่นกันไม่ได้ หรือไปพูดเป็นเชิง ดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามไม่ได้ เพราะการทำอย่างนั้นอบายภูมิเปิดรับแล้ว เพราะความไม่รู้ ที่ทำกันไปอย่างนั้น สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียว เนื้อนาบุญเนี่ยเริ่มต้นจากตรงธรรมกายนี่แหละ พระรัตนตรัยในตัว ซึ่งเป็นแหล่งแห่งบุญ ที่อยู่ภายในตัวของเรา เพราะฉะนั้น ต้อง ตั้งใจศึกษาฝึกฝนอบรมตัวของเราให้ได้ตลอดเวลา ควบคู่กับ ภารกิจประจำวัน จะทำกิจกรรมอะไรก็ตามก็ทำไปเถอะ แต่สิ่งนี้ ต้องแสวงหาต้องรักษา และก็ต้องแสวงหาให้ถูกที่ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ถูกหลักวิชาคือหยุดกันนิ่งนั่นแหละ เดี๋ยวเราก็ จะเข้าถึงเอง แล้วก็จะเห็นคุณค่าคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนา จะหวงแหนเอาไว้ ให้กับเพื่อนมนุษย์ทุกคนในโลก เพราะเรา ได้เข้ามาถึงรู้รสชาติ แห่งการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวแล้ว ว่ามันแตกต่างจากรสชาติที่เราเคยเจอ เป็นสิ่งที่ชาวโลก ทั้งหลายทุกๆคนในโลกควรจะเจอตามเราไปด้วย ควรจะมีประสบการณ์เช่นเดียวกับเรา ก่อนที่เขาจะละโลก จากโลกนี้ไป จะได้ไม่ตายฟรี จะได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้องปิดอบายไปสวรรค์ นี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้น โลกนี้มันก็แล้วแต่เรา มันเริ่มต้นที่เรา ถ้าใจเราหยุดนิ่งได้เข้าถึงพระรัตนตรัยได้ เราสว่างแล้วเดี๋ยวโลกก็จะสว่างตามกันไปด้วย มันจะเกิดจิตสำนึกขึ้นมาเอง อย่างที่เราไม่ต้องใช้ความพยายาม ในการสร้างจิตสำนึกที่ดีนี้ แต่มันจะเกิดขึ้นไปเองเป็นอัตโนมัติ ในความรักเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ด้วยน้ำใสใจจริงอย่างถูกหลักวิชา เป็นความรักที่ประกอบไปด้วยปัญญา ที่ จะทำให้ มีสุข ส่วนเดียวในทุกๆคน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักที่สำคัญคือลูกทุกคนต้อง หมั่นฝึกใจของเราให้หยุดนิ่งเสมอ เพื่อตัวเราและชาวโลก นี่เป็นเรื่องสำคัญนะลูกนะ เพราะฉะนั้นให้นั่งนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ปรับดวงตาเราให้มันปลือตานิดๆ ใบหน้าของเราจะได้ไม่เคร่งเครียด แล้วก็ ใจมันก็จะได้ ผ่อน หย่อนใจลงไปในกลางกายง่าย นิ่ง นุ่ม เบาสบาย จะภาวนาสัมมาอรหัง ควบคู่กันไปด้วยก็ได้ หรือไม่อยากจะภาวนาก็ไม่ต้องภาวนา แล้วแต่ใจปรารถนา ถ้าเรามั่นใจว่า เราสามารถ รักษาใจให้อยู่ที่กลางกายได้ โดยไม่ฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราก็ไม่ต้องภาวนา ก็แค่ประคองใจเอาไว้ ความมืดภายในนั้นเป็นมิตรสำหรับเราเสมอ ไม่ได้แปลว่า เรา นั่งไม่ก้าวหน้าไม่ได้ผล แต่ความก้าวหน้าและได้ผลเนี่ยมันเกิดขึ้น อย่างที่เราไม่รู้สึกตัวเลย เหมือนต้นโพต้นใหญ่ๆ มันก็เริ่มต้นมาจากเม็ดเล็กๆ เล็กเรายังคาดไม่ถึงเลย ว่าเม็ดเล็กนิดเดียวทำไมทำให้ต้นโพ เติบใหญ่มีกิ่งก้านสาขา ใบดอกผลให้ลมเงา ให้ความร่มเย็นให้ความร่มรื่น รื่นลมอะไรต่างๆเหล่านั้นได้เนี่ย ทุกอย่างเริ่มมาจากจุดเล็กๆ และต้นโพก็ไม่รู้ตัวเองว่ามันโตวันละกี่เซน แต่เผลอไปเดียวๆก็ให้ร่มเงา ความร่มเย็นความร่มรื่น การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน ความมืดภายในไม่ได้แปลว่า เรานั่งไม่ได้ผลไม่ก้าวหน้า เราคงไม่สมหวังในการเข้าถึงธรรมในชีวิตนี้มั้งอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งเป็นความคิดที่ เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึง และก็ไม่จำเป็นจะต้องคิด เพราะคิดแล้วไม่เกิดประโยชน์อันใด นอกจากเสียแปะเจี๊ยทุกข์ ทุกข์กินเปล่า แค่เรารักษาความนิ่งนุ่ม ให้หยุดให้นิ่งอย่างสบายสบาย ไม่ต้องไปคำนึง ว่ามันมืดแล้วมันสว่าง นิ่ง นุ่ม เบาสบาย ผ่อนคลาย ทำอย่างนี้แค่นี้เท่านั้นแหละ แล้วก็กำความสมหวัง ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวของเราแล้วล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นหยุดนิ่งกันต่อไปให้ดีต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ